สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง APPLY TV กับช่วงเปิดโหมดซีรีส์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงการรีแคปซีรีส์ The Penthouse Season 3 EP 2 กันแล้ว บอกเลยว่าตั้งแต่ EP 2 on air มานี่ก็คือแบบว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยทำให้เราประหลาดใจได้ทุกตอนจริงๆว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายใน 1 ตอน แต่ตอนนี้มันจะมีความอีหยังวะอยู่นิดหน่อย เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่าว่าใน EP 2 เกิดอะไรขึ้นบ้าง และสิ่งที่เราทายกันไว้เนี่ยมันจะถูกไหม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่ EP 1 เราได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าชิมซุยอนกับโอยุนฮีเนี่ยเขาได้ลักพาตัวซอจินแล้วก็เอาซอจินเนี่ยไปผลักตกหน้าผา แต่ก็เป็นไปอย่างที่เราคิดกันว่ามันไม่ถึงชีวิตหรอก เพราะว่าสุดท้ายแล้วซอจินเขาก็รอด เพราะว่าทั้งสองคนอะได้ไปจ้างนักประดาน้ำให้มาช่วยซอจินให้ขึ้นฝั่ง อารมณ์เหมือนแบบว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าให้ตาย แต่ว่าอยากจะสั่งสอนอะไรสักหน่อยทำนองนี้ ทีนี้ชิมซุยอนกับโอยุนฮีก็เลยมาดีลกับซอจิน เหมือนมาชักชวนให้ซอจินเนี่ยมาร่วมกันกำจัดจูนันแทสิ คือไหนๆเราก็มีเป้าหมายเดียวกันและเราทั้ง 3 คนควรวางเหตุผลส่วนตัวไว้ก่อน แล้วก็มาร่วมมือกันในการกำจัดจูนันแทซะเกลี้ยกล่อมให้ซอจินเนี่ยไปหาหลักฐานมาว่าใครเป็นคนฆ่าโลแกนลีพอชิมชยอนก็เชื่อว่ามันต้องเป็นฝีมือของจุนแทแน่ๆ ตอนแรกอะซอจินก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้คิดจะมาร่วมมือกับใครทั้งนั้น แต่ไปไปมาๆทั้ง 3 คนก็เหมือนจะตกลงกันด้วยดี ทั้ง 3 คนจะร่วมมือกันในการกำจัดจูนันแท และหลังจากที่ซอจินเนี่ยได้แยกกับทั้ง 2 คน เขาก็เลยเริ่มปฏิบัติการในการที่จะทวงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเขาเนี่ยคืนมา ไม่ว่าจะเป็นตึกโรงเรียนหรือแม้แต่เพนท์เฮาส์ของเขา ซึ่งจังหวะนั้นเองเป็นจังหวะที่จูนันแทเนี่ยกำลังจะเข้าฮุบชองฮากรุ๊ปพอดี เหมือนกับว่าจะถอนรากถอนโคนคนที่อยู่ฝั่งซอจินหมดเลย แล้วก็เอาบริษัทเนี้ยเป็นของตัวเอง แต่ปรากฏว่าซอจินเนี่ยดันมาปรากฏในงานประชุมพอดี ซึ่งซอจินเขาก็ได้มีการเล่นละครว่าเขากับจุนแทเนี่ยยังเป็นคู่รักสามีภรรยาที่ดีต่อกัน ยังเป็นเจ้าของร่วมกันอยู่ เพราะว่าซอจินเนี่ยเขาก็ได้เรียกนักข่าวจากสำนักต่างๆ มาเขียนข่าวแล้วก็มารายงานตรงนั้นเลยทำให้ดูเหมือนว่าทั้งสองคนยังแบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันยังเป็นเจ้าของร่วมกัน แต่พอหลังกล้องปุ๊บทั้งสองคนก็กลับมาทะเลาะกันอยู่ดี คือจูนาแทเขาก็ต้องการที่จะเอาชองฮากรุ๊ปมาเป็นของเขาเพียงคนเดียว แต่ด้วยความที่ซอจินเนี่ยเขาเป็นเจ้าของมาก่อน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมเสียไปง่ายๆ และทั้งสองคนจะจดทะเบียนสมรสกันแล้ว แต่ว่าซอจินเขาก็จะสู้กันสุดตัวเลย เพราะว่าเขาจะไม่ยอมยกสมบัติของเขาเนี่ยให้กับจูนาแทแน่นอน ปรากฏว่าซอจินเนี่ยเขาก็ได้ยกไพ่ใบสุดท้ายเหมือนกับเป็นไม้ตายของเขาในการเอามาแบล็กเมลจูนาแทนั่นก็คือรูปถ่ายชายแก่ในวันเกิดเหตุระเบิดรถโลแกนลีนั่นเอง ซึ่งกลายเป็นว่าซอจินเนี่ยเป็นเพียงคนเดียวที่มีหลักฐานว่าคนคนนั้นน่ะคือจูรันแท พอจูรันแทเห็นรูปจูรันแทก็ตกใจมากว่าแบบเฮ้ย ทำไมถึงมีคนถ่ายรูปฉันได้ในวันนั้นน่ะ ซึ่งหวยมันก็ดันไปออกที่เลขาของซอจินนั่นเองที่เป็นคนเก็บภาพไว้ได้ นี่ซอจินเขาก็เลยใช้รูปภาพนี้มาขู่จุนแทว่าจุนแทต้องคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของซอจินคืนมา ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือว่าตึกหรือว่าเพนท์เฮาส์จนกว่าหุ้นของบริษัทจะดีขึ้น แล้วเราทั้งสองคนค่อยหย่ากัน ตอนแรกจุนแทก็ไม่มีวันยอมแน่นอน แต่พอจุนแทเห็นรูปนี้ปุ๊บเขาก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วก็ต้องก้มหน้ารับชะตากรรมต่อไป สรุปแล้วก็คือซอจินสามารถกลับมาทวงทุกสิ่งทุกอย่างของเธอคืนได้ด้วยรูปภาพใบเดียวนั่นเอง นอกจากที่ซอจินจะเอาเพนท์เฮาส์ของตัวเองคืนไปได้ แล้วก็บริษัทของตัวเองไปได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถเอาตึกของเขาคืนไปได้ด้วย เพราะว่าก่อนที่ซอจินจะเข้าคุกเนี่ยแม่ของเขาเนี่ยเอาตึกเขาไปจังหวะนั้นเองก็เป็นจังหวะที่ซอจินเนี่ยดันไปเห็นน้องสาวของตัวเองกำลังคบชู้ซอจินก็เลยตั้งใจจะเอาข้อนี้ไปแบล็กเมลไปบอกกับคนอื่น ถ้าเกิดว่าแม่ของเธอไม่ยอมคืนตึกมาให้ แม่ของเธอก็เลยจะต้องจำใจคืนตึกหลังนั้นให้เธอ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถคืนได้นั่นก็คือโรงเรียนชองฮากรุ๊ปนั่นเอง ซอจินก็งงว่าทำไมถึงคืนไม่ได้ แม่ของเธอก็เลยบอกว่าเพราะว่าโรงเรียนเนี้ยฉันขายให้กับชิมซุยอนไปแล้ว ซอจินก็คือแบบโกรธมากแล้วก็แบบกลับมาแค้นชิมซุยอนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าชิมซุยอนเนี่ยก็พรากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปจากเธอ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าซอจินเนี่ยจะสามารถกลับมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนชองฮากรุ๊ปได้หรือไม่ อีกตัวละครหนึ่งที่เราได้เห็นกันมากขึ้นนั่นก็คือพ่อของเจนนี่ หลังจากที่พ่อของเจนนี่ออกมาจากคุกเนี่ยเขาก็ได้กลับมาเป็นบริวารของจุนแทอีกครั้งหนึ่งพ่อของเจนนี่เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นลูกน้องคนรักของจุนแทเลยก็ว่าได้เพราะพ่อของเจนนี่เนี่ยก็เคยติดคุกถึง6ปี โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นอกจากไปรับผิดแทนจุนแทนั่นเอง แต่พ่อของเจนนี่เนี่ยเหมือนจะมีแผนการอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราต้องมาดูกันว่ามันคือแผนการอะไร เพราะหลังจากที่เขาออกมาจากคุกแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มไปขู่กับลูกๆที่เคยมาแกล้งเจนนี่ทีละคนทีละคนกับพ่อของเจนนี่เนี่ยได้เอาปลาเน่าไปซ่อนไว้ใต้รูปปั้นเฮราพาเลสซึ่งพ่อของเจนนี่เนี่ยตั้งใจที่จะทำให้รูปปั้นตรงนั้นอ่ะมันเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่า อารมณ์เหมือนแบบสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนว่าท่อตรงนั้นอ่ะมันตัน เพื่อที่ว่าเขาจะได้ขุดบางอย่างที่อยู่ใต้รูปปั้นเฮราเพลสเนี่ยขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้เห็นฉากฉากหนึ่งที่เหมือนกับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งตาย ตอนที่กำลังสร้างน้ำพุนี้อยู่ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าสองเหตุการณ์นี้มันจะเชื่อมกันหรือเปล่า และสิ่งที่อยู่ในน้ำพุเนี่ยจะใช่ศพผู้หญิงคนนั้นหรือไม่ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกัน ทีนี้เนี่ยหลังจากที่แก๊งเฮราพาเลสทั้งหมดได้ออกมาจากคุกก่อนกำหนดทุกคนแล้วเนี่ยฝั่งผู้ชายก็เริ่มมีการรวมตัวกันเกิดขึ้น ซึ่งการรวมตัวครั้งนี้เนี่ยเป็นการรวมตัวกันที่ต้องบอกว่าคือต่างคนต่างเคยทะเลาะกันเคยเกลียดกันน่ะแต่การรวมตัวครั้งนี้มันเหมือนเป็นการรวมตัวเฉพาะกิจ เพราะจูรันแทเนี่ยมันมีแผนที่จะกลับมาทำโครงการชอนซูของมันอีกครั้งหนึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าอีโครงการนี้มันเคยล้มเหลวไปในซีซั่นที่แล้วเพราะชิมซยอน แต่ครั้งนี้เนี่ยด้วยความที่จุลแทมันเป็นนักธุรกิจมันก็อยากที่จะกลับมาเสี่ยงอีกครั้ง ซึ่งการรวมตัวครั้งนี้ก็มีจุรันแท มีสสคิวจินแล้วก็มีพ่อของเจนนี่แต่พอทั้ง3คนมานั่งประชุมกันเนี่ยกลับรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนทีมเรามันขาดมันสมองที่จะทำให้โครงการนี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆอ่ะเขาก็เลยมีการพูดถึงหมอฮากันว่าจริงๆอ่ะหมอฮาเป็นคนขี้ขลาดก็จริงนะแต่ว่าคนที่หัวดีที่สุดอ่ะก็คือหมอฮาทีนี้พ่อของเจนนี่เนี่ยเขาก็เลยเรียกหมอฮาเข้ามาร่วมทีมด้วยซึ่งจุลแฮกับสสคิวจินเนี่ยไม่โอเคอยู่แล้วเพราะว่าหมอฮาเนี่ยเคยไปทะเลาะกับทั้งสองคนอยู่ในคุกแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ลงรอยกับหมอฮาสักเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าหมอฮาเนี่ยเขาก็ทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองทั้งหมดที่มีเพราะตอนนี้เนี่ยเขาไม่เหลืออะไรแล้วไม่ว่าจะเป็นครอบครัวบ้านเงินลูกแล้วก็หน้าที่การงานคือเขาเสียไปทุกอย่างแล้วเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะฉะนั้นการที่ให้เขากลับมาร่วมทีมด้วยเนี่ยเป็นเหมือนไพ่ใบสุดท้ายที่เขาจะสามารถหาเงินได้คุยกันไปคุยกันมาทั้ง4คนก็ตกลงที่จะร่วมมือกันในการที่จะทำให้โครงการนี้กลับมาอีกครั้งซึ่งหมายความว่าตอนนี้เนี่ยมี4คนที่ร่วมมือกันแต่ดูจากใน teaser เนี่ยเราได้เห็นแบ็กจุนกิว่าเขาเนี่ยก็มีการมาเข้าร่วมกับแก๊งนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะว่าแบ็กจุนกิเนี่ยจะเข้ามาในแก๊งนี้ได้ด้วยวิธีไหนและเขาจะเข้ามาใน EP ไหนและ EP นี้เนี่ยความพีคมันอยู่ตรงนี้ความพีคมันอยู่ที่ว่ามันมีตัวละครหนึ่งโผล่ขึ้นมานั่นก็คือพี่ชายของโลแกนลีนั่นเองที่ชื่ออเล็กซ์คือต้องบอกว่ามีความงงมากกับตัวละครนี้ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เขาบอกว่าชื่ออเล็กซ์ซึ่งรูปร่างหน้าตาเขาก็คือโลแกนลีนั่นแหละแต่ว่าเป็นโลแกนลีที่ถัก dreadlock แล้วก็พูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาซึ่งการปรากฏตัวของอเล็กซ์เนี่ยก็ทำให้ชิมชยอนตกใจมากว่าเขาเนี่ยมีหน้าตาแล้วก็มีน้ำเสียงที่เหมือนโลแกนลีมากจริงๆซึ่งอเล็กซ์เนี่ยเขาได้เดินทางมาหาชิมซูยอนเพื่อบอกบางอย่างนั่นก็คือเงินของโลแกนลีเนี่ยมันหายไปหลังจากที่โลแกนลีตายแล้วเขาก็เป็นที่ทราบกันดีว่าโลแกนลีเนี่ยเหมือนเก็บเงินเนี้ยเพื่อที่จะมอบให้กับมินซออานั่นเองเพราะมินซออาเนี่ยเคยบริจาคไขกระดูกให้กับโลแกนลีใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยอเล็กเขาได้มาบอกว่าเงินก้อนนั้นอ่ะมันหายไปแล้วเขาก็สงสัยว่าชิมซยอนเนี่ยเป็นคนเอาไปหรือเปล่าชิมซยอนก็แบบจะบ้าเหรอฉันจะเอาไปได้ยังไงคือเหมือนชิมซยอนก็เพิ่งรู้ว่าก็เป็นเงินที่โลแกนลีเนี่ยเก็บไว้ในห้องธนาคารนั่นเองซึ่งอเล็กก็มีการพูดกับชิมซูยอนว่าเขาจะต้องสืบให้ได้ว่าคนที่ฆ่าน้องชายเขาอ่ะเป็นใครและอเล็กเขาก็จากไปซึ่งหลังจากที่อเล็กซ์จากไปเนี่ยชิมซยอนเขาก็ร้องไห้หนักมากเพราะใจหนึ่งเขาก็คิดถึงโลแกนลีมากจริงๆแต่เขาร้องไห้ได้ไม่นานเนี่ยเขาก็ได้กลับมาคิดถึงคำพูดของอเล็กซ์ว่าเงินโลแกนลีเนี่ยมันหายไปเขาก็สงสัยว่าไอ้เงินก้อนนั้นน่ะมันหายไปได้ยังไงแล้วมันหายไปไหนทีนี้ภาพมันก็เลยตัดไปที่โอยุนฮีค่ะซึ่งเป็นตัวละครที่เราสงสัยมากที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่เพราะว่าโอยุนฮีเนี่ยสามารถมาเปิดร้านได้ที่เพนท์เฮาส์ซึ่งมันก็ทำให้สงสัยว่าเขาเอาเงินจากไหนมาลงทุนและโอยุนฮีเนี่ย ยังมีกุญแจของธนาคารโลแกลีด้วย เพราะว่าโอยุนฮีเนี่ยเอากุญแจโลแกลีไปไขเพื่อที่จะเข้าห้องเก็บเงินนั้น ซึ่งมันก็สร้างความประหลาดใจให้เรามากว่าโอยุนฮีเอากุญแจโลแกลีมาได้ยังไง และทำไมโอยุนฮีถึงเข้าออกธนาคารของโลแกลีได้เหมือนตัวเองเป็นเจ้าของ เราต้องมาติดตามกันต่อไป และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คืออึนบยอนกับแม่บ้านจิน คือเราเองเนี่ยไม่ได้พูดประเด็นของสองคนนี้อยู่บ่อยๆ เพราะว่าไม่ค่อยออกมาให้เราเห็น แต่ EP นี้เนี่ยทั้งสองคนออกมาให้เราเห็นละ เพราะหลังจากที่ซอจินเข้าคุกอึนบยอนก็มาอยู่กับแม่บ้านจินแบบเต็มตัวละ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้คาดเดากันไปต่างๆนานาว่าแม่บ้านจินเนี่ยเป็นอะไรกับอึนบยอนทำไมถึงแบบรักเหมือนลูก แล้วก็ดูแลแบบเกินจริงอะแต่พอ EP นี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าแม่บ้านจินเนี่ยมีจุดประสงค์ที่ไม่ดีกับอึนยอนละ เพราะว่าแม่บ้านจินเนี่ยเหมือนกับร่วมมือกับใครสักคนหนึ่งอยู่ ซึ่งเขาเนี่ยคอยพูดคุยกับคนนั้นตลอดเวลาเหมือนกับว่าจ้างให้แม่บ้านจินเนี่ยมาดูแลอึนยอน ซึ่งไปไปมามาตอนสุดท้ายเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าคนที่เขาติดต่อด้วยมาโดยตลอดนั่นก็คือจูดันแทนั่นเอง กลายเป็นว่าแม่บ้านจินเนี่ยร่วมมือกับจูดันแทเพื่อที่จะเข้าใกล้อึนยอน ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าถ้าเกิดซอจินรู้ขึ้นมาว่าจูดันแทเป็นคนวางแผนทั้งหมดในการที่ให้แม่บ้านจินเนี่ยมาแย่งลูกของตัวเองไปเนี่ยซอจินจะทำอะไรต่อ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น คือไม่อยากจะคิดเลยอะแล้วเรื่องก็ตัดไปตอนที่จูดันแทเนี่ยเขาก็กำลังนั่งกินข้าวกับลูกสาวของตัวเองนั่นก็คือซอกคยอง คือสองคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสองคนที่มีความเหมือนกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอหรือว่ามารยาทต่างๆ แต่ในจังหวะที่ทั้งสองคนกำลังกินข้าวกันอยู่เนี่ยปรากฏว่ามันมีมือปืนคนนึงตั้งใจที่จะยิงจุนแทนั่นก็คือแบ็กจุนกินั่นเอง คือตลอดเวลาที่ผ่านมาแบ็กจุนกิพยายามที่จะตามรอยจุนแทแล้วก็ต้องการที่จะฆ่าจุนแทให้ได้ ซึ่งเมื่อเขาอยู่ในร้านอาหารแล้วรู้สึกว่าสถานการณ์มันเป็นใจเนี่ยแบ็กจุนกิเขาก็เลยหยิบปืนขึ้นมาเพื่อที่จะยิงจุนแทแต่ในจังหวะที่เขากำลังจะยิงอ่ะปรากฏว่าชิมซุยอนวิ่งเข้ามาห้ามไว้ได้ทัน กลายเป็นว่านี่คือครั้งแรกที่ชิมซุยอนเนี่ยได้เจอตัวกับแบ็กจุนกิละ ซึ่งจังหวะนั้นเองจุนแทเขาก็เดินมาเหมือนจะมาทางสองคนนี้ แล้วเรื่องก็ตัดจบ EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่มีหลาย ๆ อย่างอีหยังวะอย่างที่เราบอก อันที่อีหยังวะมากที่สุดน่าจะเป็น character ของอเล็กซ์คือเรารู้สึกว่าทำไมมันต้องมี character นี้วะ มันเหมือนกับว่าจริง ๆ มันไม่ต้องมีพี่ชายของโลแกลีก็ได้อะคือไหน ๆ โลแกลีจะตายแล้วก็ให้ตายไปอะเพราะว่า character ของอเล็กอะมันไม่ได้มีส่วนที่จะทำให้คดีของโลแกลีมันเปลี่ยนไปอะนึกออกไหมเหมือนกับว่ามีหรือไม่มี character นี้ก็ได้อะก็เลยแอบงงนิดนึงว่าทำไมจะต้องมี character อเล็กซ์โผล่ขึ้นมาเหมือนเขาโผล่มาแค่เพื่อที่ต้องการบอกชิมซยอนว่าเงินโลแกลีหายแค่นั้นเองอะแต่ซีรีส์เรื่องนี้ในซีซั่น3เนี่ยพยายามเล่นพยายามบอกเราเหลือเกินว่าเหมือนโลแกลีจะไม่ตาย ไม่ว่าจะเป็นการ insert เสียงโลแกลี หรือว่าการที่ทำให้เราเนี่ยยังไม่เห็นศพโลแกลีคือพยายามจะใบ้ให้เรารู้ว่าโลแกลีเนี่ยไม่ตาย แต่ก็ยังไม่บอกว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า แต่การที่มีอเล็กซ์มาเนี่ยก็แอบสงสัยอยู่นิดนึงว่าอเล็กซ์จะทำให้เส้นเรื่องมันเปลี่ยนไปยังไง เพราะว่าเอาจริงๆพี่ชายของโลแกลีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีส่วนหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับแก๊งเฮราพาเลสเลย ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ามันจะมีการพลิกโผอะไรอีกหรือเปล่า แล้วต่อจากนี้อเล็กซ์จะมีบทบาทอะไรมากขึ้นกว่านี้ไหม กับอีกอย่างหนึ่งที่เราสงสัยนั่นก็คือโอยุนฮี คือ character โอยุนฮีเนี่ยมันจะเป็นเหมือน character ในซีซั่น1หรือเปล่า คือเหมือนวางไว้ว่าเฮ้ยตั้งแต่ต้นแล้วก็มากลางเรื่องเนี่ยเหมือนเขาจะไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่พอมาตอนจบโอยุนฮีกลับเป็น character ที่ peak ที่สุด พอมาเป็นซีซั่นนี้ก็เหมือนกัน พอเปิดเรื่องซีซั่นนี้มาเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นโอยุนฮีมาต่อสู้หรือว่ามาแก้แค้นกับคนอื่นเท่าไหร่ แต่พอมา EP นี้กลับกลายเป็นว่าโอยุนฮีมีกุญแจของโลแกลีในการเข้าออกธนาคารอยู่ คือโอยุนฮีเนี่ยจะมาอยู่ point สำคัญสำคัญตลอด ซึ่งเราต้องมาดูกันว่าโอยุนฮีเนี่ยมันทำอะไร มันถึงได้กุญแจดอกเนี้ยมา และโอยุนฮีเนี่ยเอาเงินจากไหนในการไปเปิดร้านของตัวเอง โอยุนฮีจะหักหลังจะแบล็กเมลชิมซุยอนอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาดูกันใน EP หน้า ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ และนี่ก็คือการ recap EP 2 ของ Penthouse Season 3 ใครมีทฤษฎีไหนหรือว่ามีความเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ช่อง APPLY TV ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ